วันนี้ ก็ได้กลับมาที่นี่ อยากจะนำแบ่งปันถึง พระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อเรียนรู้ที่จะเติบโต ที่จะก้าวเดินไปกับพระเจ้าในชีวิตของพวกเราแต่ละวัน มีคนเคยถามว่า เคยไหมที่เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ทำอย่างไรมักจะไม่สำเร็จเสียทีเพราะเราขาดความพยายามและขาดความอดทน เราทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักทีเนื่องด้วยเราขาดความพยายามและความอดทน อยากจะลดน้ำหนักก็ไม่เคยลดอาหาร อยากจะออกกำลังกายเพื่อหุ่นดีก็ไม่เคยวิ่ง อยากจะสูงแต่ก็ไม่เคยขยงขยงเข่าขยงขา อยากจะตั้งใจเรียนเพื่อเกรดดีแต่ก็คบแต่เพื่อนที่เลว อยากจะมีวิชาแต่ก็ไม่เคยกราบครูบาอาจารย์ ความพยายามและความอดทนอยู่ที่ไหน ย่อมไม่มีความสำเร็จอยู่ที่นั่นเกิดขึ้น ฝันให้ไกล ไปให้ถึง เรียนรู้ที่จะเติบโตเพื่อก้าวไปกับพระเยซูคริสต์เจ้า ในฝ่ายร่างกาย มีอยู่สามประเด็นในเช้าวันนี้ที่จะมาแบ่งปันทั้งสามประเด็น หนึ่งอดทนบักบานมุ่งสู่หลักชัย หลักชัยนะครับไม่ใช่ชายนะ แก้ปัญหาโดยอาศัยพระเจ้า และวางใจในพระเจ้าเรามาดูประการที่หนึ่ง เรียนรู้ที่จะเติบโตฝ่ายร่างกายโดยอดทนบักบานมุ่งไปสู่หลักชัย ในโรมบทที่สิบสองข้อสิบสอง จงอดทนต่อความยากลำบาก เน้นชัดเจนมาก ให้เรามีความอดทน ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เล็กที่สุดจนใหญ่ที่สุด เหมือนกับมีคนบอกว่าถ้าจะไปถึงก้าวที่ร้อยต้องเริ่มจากก้าวที่หนึ่ง ความอดทนไปถึงสุดขีดได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มจากจุดเล็กๆแห่งความตั้งใจ ความพยายาม มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนที่เป็นตัวอย่างให้กับเรามีครูบาอาจารย์มีผู้รู้ในโลกนี้มากมายที่เป็นตัวอย่างให้กับเรา ในเรื่องของความอดทนและความพยายาม จงอดทนต่อความยากลำบากมีคนพูดไว้ว่าต่อให้พยายามแค่ไหนมันก็ท้อได้ ถูก ต่อให้อดทนเท่าไหร่มันก็เหนื่อยได้ใช่ แต่ถ้าพยายามอดทนความเหนื่อยท้อก็สูญสิ้น พยายามอดทนสองคำนี้รวมกัน ถ้าแยกกันอาจจะมีปัญหาแต่ถ้ารวมกันเมื่อไหร่พลังมันจะมา พลังมันจะมา เศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคิดว่านะ เจ้าของ ซี พี เจ้าของเซเว่น เจ้าของสารพัดเจ้าของ ก็คือคุณธานินทร์ เจียรวนนท์ บอกว่า ถ้าคุณทำสิบอย่าง สำเร็จเพียงสามอย่างก็ถือว่าเก่งแล้ว คนยิ่งทำเยอะก็ผิดเยอะ แต่คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่คิดทำอะไรเลย ถ้าจุดเริ่มต้นของความพยายาม และผลักดันให้เรามีความอดทน เป็นประกายที่จะทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้ ย่อมนั้นสิ่งนั้นจะสำเร็จเสมอแต่ไม่มีความพยายามไม่มีความอดทนไม่ทำอะไรเลยแล้วคนนั้นจะมีอะไรกินมีอะไรใช้ ชีวิตของเศรษฐีเมืองไทยมากมายที่พยายามเปิดโปงชีวิตตัวเองด้วยเขียนหนังสือหลายๆเล่ม ทำให้เราเห็นว่าพวกเขามาจากเมืองจีนด้วยเสื่อผืนหมอนใบ แต่ตอนนี้เรากลายเป็นลูกน้องของเขาเรากินอาหารของเขาเราไปเซเว่นเราหิวแล้วก็ซื้อของเขา ทั้งปวงนี้ไม่ได้มาจากการที่เขาร่ำรวยแต่มาจากเขาพยายามและอดทน สู้ จนประสบความสำเร็จ ประการที่สอง เรียนรู้ที่จะเติบโตฝ่ายร่างกายแก้ปัญหาโดยอาศัยพระเจ้า เมื่อเราเผชิญปัญหา และการทดลอง พยายามแล้วอดทนแล้ว บ่อยครั้ง มันไม่ได้ดังใจ อย่าเพิ่งท้อ แต่เราต้องอาศัยพระเจ้าเป็นผู้ช่วยแก้ปัญหา นะครับเป็นผู้ช่วยแก้ปัญหาสดุดีเก้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งและข้อห้าได้บอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดคือคนที่อาศัยอยู่ในพระเจ้า ผู้ที่อยู่ในร่มเงาของพระเจ้า คนนั้นมั่นใจว่า ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน เมื่อเราอยู่ในพระเจ้าเมื่อเราอาศัยพระเจ้าในสถานการณ์ที่คับขันไม่ว่าปัญหาจะมากลางวันไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากที่จะมากลางคืนเราไม่หวั่นไหวและไม่กลัว นี่คือกำลังใจที่ได้จากดาวิด มีคนบอกไว้ว่า ไฟ ทำให้เหล็กกล้า ปัญญาเอปัญหา ทำให้คนแกร่ง เหล็กจะกล้าต้องเผาไฟให้แดง คนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย เหมือนกับธานินทร์ เจียรวนนท์พูดชัดเจนเลย ถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วจะเห็นสิ่งที่เราทำหรือเปล่าไม่ เราเห็นสิ่งที่เราทำก็ต่อเมื่อเราทำแล้ว เกรดออกมาเพราะเราตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจสอบไม่ต้องการเกรดไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ไฟ ทำให้เหล็กกล้า เวลาช่างตีมีด ตีมีด มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปติดต่อ ลุงปัน ที่อยู่ห้วยไร่ ก่อนบวกมือ นะครับ เป็นช่างตีนะฮะ ผมบอกขอมีดเล่มหนึ่งซื้อเขาก็ทำให้อย่างดีนะครับ ทำอย่างดี นะฮะแช่น้ำครั้งที่หนึ่งทำฝนต่อ แช่น้ำครั้งที่สองก่อนจะแช่น้ำต้องทำไงครับต้องให้เหล็กนั้นแดงก่ำ เผาด้วยไฟแล้วก็แช่ลงในน้ำ แล้วทำให้เหล็กมันกล้าเวลาฟันอะไรมันก็จะไม่หักง่ายไม่หลุดง่าย ฉันใดฉะนั้นปัญหาทำให้คนแกร่ง เด็กๆเยาวชนทั้งหลาย ปัญหาทำให้เราแกร่ง แต่ไม่ใช่เพื่อให้เราเผชิญปัญหาด้วยตัวเอง แต่ขอให้เราเผชิญปัญหาด้วยการ อาศัยพระเจ้า ที่จะ นำพาและจะแก้ปัญหาให้กับเรา อย่างอีกมากมาย สดุดีห้าสิบข้อสิบห้า ดังนั้นให้เราร้องทูลพระเจ้าในวันทุกข์ยากลำบากและพระองค์จะช่วยกู้ เรา ชัดเจนมากดาวิดบอก เมื่อเรามีปัญหาอะไรๆก็ตามเมื่อเราขาดความพยายามเมื่อเราหมดความอดทนจงร้องขอพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยกู้ มีพระสัญญาในพระคัมภีร์มากมาย ที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราไม่เคยขาดโอกาสเราไม่เคยขาด พระพรเราไม่เคยขาดพละกำลังที่พร้อมมาจากเบื้องบนอยู่กับเราในทุกๆวันในชีวิตที่เราดำเนินอยู่ สดุดีบทที่สี่ข้อหนึ่ง เมื่อคุณจนตรอก พระเจ้าประทานทางออกให้คุณ จำไว้ให้ดีนะข้อพระคัมภีร์นี้ เมื่อเราจนตรอกพระเจ้าจะประทานทางออกให้กับเรา ก่อนที่เราจะจนตรอก เราต้องมีความพยายามก่อน ก่อนที่เราจะจนตรอกเราต้องมีความอดทนก่อน หลายคนที่มาเรียนที่นี่หลายคนต้องปรับพื้นฐานตัวเอง หลายคนต้องฝึกฝนตัวเองต้องหัด ที่จะพยายามด้วยตัวเองเพื่อว่าให้ทัดเทียมกับเพื่อนที่ได้ดีแล้วมีดีอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว มีเด็กไทยหลายคน เวลาไปแข่งขันวิชาการ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้รางวัลที่หนึ่ง สอง สามเหรียญทองเงินทองแดงมีเยอะแยะมากมาย ลองสัมภาษณ์เบื้องหลังพวกเขาไปดูสิครับ เขาไม่ได้มาจากการที่เขาเรียนเก่งแต่มาจากการที่เขาพยายาม เขาพยายาม มาจากความที่เขาอดทน เขาอดหลับอดนอน เมื่อเราจนตรอกอย่าลืมพระเจ้ามีทางออกให้กับเราข้อที่สาม เรียนรู้ที่จะเติบโตฝ่ายร่างกายข้อที่สามคือวางใจในพระเจ้าเมื่อกี้เนี่ยอาศัยพระเจ้าช่วยแต่ตอนนี้เราต้องเอาใจของเราให้กับพระเจ้าเต็มเต็ม เอาใจให้กับพระเจ้าเต็มเต็มมอบใจให้กับพระเจ้าเต็มเต็ม คืนชีวิตของเราพระเจ้าเต็มเต็ม สุภาษิตสิบหกข้อยี่สิบ บุคคลที่สนใจในพระวจนะของพระเจ้าก็พบของดีและคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบาย ตอนที่อาจารย์ เรียนอยู่ที่มวกเหล็ก ปีแรกเข้าไปเรียนเอกภาษาอังกฤษ สัมภาษณ์ ได้บ้างไม่ได้บ้างฟังออกบ้างไม่ออกบ้างแต่อาศัยเพื่อนๆที่เขาเก่งภาษาเมื่อถูกสัมภาษณ์ก่อนแล้วออกมาเราก็แอบถามเขาสัมภาษณ์เรื่องอะไร เขาบอกว่าอย่างนี้ๆโอเคฉลาดมากพดาจำไว้ เมื่อเข้าไปแล้วเขาทำยังไงตอบอย่างนั้นด้วย นะเข้าไปนะเก่งมากนะทำเป็นเก่ง นะอ่านช็อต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  อ่านได้นะ แต่แปลไม่ออก พอเสร็จแล้ว อาจารย์อีมิลเคชับ อาจารย์เวนแฮมรา นะแล้วก็อาจารย์แมมมาลาแมทธิว นั่งอยู่ข้างหน้า รู้ไหมว่าเรื่องที่อ่านเนี่ยคืออะไร <laughs> ยิ้มในใจรู้ครับ อะไรหนึ่งอันนี้สองอันนี้สามอันนี้ แม่มาลายกนิ้วเลยเฮ้ยเจ๋งว่ะ โอเคโอเคพาเรียนเอกอังกฤษได้ ถามว่าพยายามไหมพยายามเลยครับพยายามถามเพื่อน ต้องสู้ครับ ต้องอดทนครับ เมื่อผมเรียนไปหนึ่งปี พระเจ้า วิธีการนี้ไม่ใช่ทางของผม วิธีการนี้ไม่ใช่ทางของผมทางของผมคือทางของพระเจ้า ทางของผมคือโบสถ์ ทางของผมคือในป่าในเขา ที่ผมมายังไงผมจะกลับไปอย่างนั้น โบสถ์ที่ผมรู้จักพระเจ้าผมจะกลับไปหาพระเจ้าที่โบสถ์เดิมพระเจ้าช่วยผมด้วยอาเมนอธิษฐานคุกเข่าลงเช้ารุ่งขึ้นไปหาอาจารย์ วินัยแฮมราอาจารย์ผมขอเปลี่ยนเอก เปลี่ยนจากเอกอะไรจากอังกฤษเป็นศาสนาศาสตร์ครับ ได้ถ้าคุณมีความตั้งใจ เปลี่ยนปุ๊บอาจารย์อีมิวก็มาหาเปลี่ยนทำไมเกรดคุณก็ดี เกรดดีไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ผมอยากเป็นคนดีของพระเจ้า ผมเทิร์นชีวิตมาเป็นนักศาสนาศาสตร์ เชื่อไหมเมื่อมาเรียนศาสนาศาสตร์เรียนรู้เข้าใจงานของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้โอกาสนี้เมื่อจบมาแล้วหารู้ไหมว่าจะได้งานรับใช้พระเจ้าเปล่าเลย ผมออกมาต้องเดินเตะฝุ่นสมัครงานไปทั่ว สมัครงานกับแอดรา ได้ไปทำงานในแอดราในโครงการให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ในป่าเขาโน่นหนึ่งปี พระเจ้าส่ง พาดาไปอยู่ในป่าหนึ่งปีเพื่อหล่อหลอมนิสัยให้เห็นชาวบ้านว่ามันน่าสงสารแค่ไหนมันน่ารักแค่ไหนมันสวยมันหล่อแค่ไหน อยู่ที่นั่นหนึ่งปีอธิษฐานตลอดพระเจ้า ข้าพเจ้าจบศาสนศาสตร์มานะ ไม่ใช่จบเภสัชหรือจบโรคเอดส์มา เมื่อวันที่ จำได้ว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลา นะแต่ปีจำไม่ได้ อาจารย์บุญรัตน์อยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นโทรมาอาจารย์พาดา อยากทำงานไหมอยากเป็น chaplain ไหมที่โรงพยาบาลมิชชั่น อาจารย์อย่าถามเลยครับให้ผมมาเลย ผมตอบอย่างนี้ นี่งั้นโอเค ธันวาผมก็ลงไป และเริ่มงาน chaplain ที่โรงพยาบาลมิชชั่น ช่วงแรกจำได้ว่าสามปี ถูกส่งลงไปอยู่ภูเก็ต ไปรับใช้พระเจ้าที่ภูเก็ตที่โบสถ์ภูเก็ตร่วมกับ chaplain เสร็จแล้วก็จากนั้นหนึ่งปีก็ขึ้นกลับมา อาจารย์สำนักงานมิชชั่นต้องการอาจารย์ไปอยู่อุบล เอาเลยตอนนี้ผันชีวิตจาก chaplain เป็น pastor แล้วไปอยู่อุบลไปอยู่ที่เขื่อนสิรินธร ขอบคุณพระเจ้ามาก บางครั้งเรากังวลมากไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วพระเจ้ามีแผนกับชีวิตของแต่ละคนมากมายอยู่ที่เพียรพยายามและอดทน มอบความไว้วางใจให้กับพระเจ้า ในชีวิตแต่ละวันที่เราก้าวไปเยาวชนเด็กๆทั้งหลายที่เป็นเด็กไปกลับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักคำว่าพระเจ้าหลายท่านอาจจะไม่รู้จักคำว่าการวางใจพระเจ้าเป็นอย่างไร แม้เราไม่รู้จักพระเจ้าเพียงแค่ยกมือขึ้นมองหน้าขึ้นฟ้าหลับตาอธิษฐานพระเจ้าช่วยหนูด้วยช่วยผมด้วยพระเจ้าก็ฟังคุณ พระเจ้าก็รักคุณพระเจ้าก็จะสถิตอยู่กับคุณพระเจ้าก็จะอวยพรคุณขอเพียงแค่คุณเป็นเด็กดีและเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ของครูบาอาจารย์และของสังคมประเทศชาตินี้แค่นั้น ด้วยความพยายามและอดทนที่จะทำดีต่อไป สดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อสาม เมื่อข้าพเจ้ากลัวข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ดาวิดบอกว่าทุกครั้งที่เกิดความกลัวดาวิดวางใจในพระเจ้า เพราะพระเจ้ายกความกลัวออกไปเหลือแต่ความสันติสุขที่อยู่ในจิตใจ เมื่อคุณใกล้ชิดกับพระเจ้าคุณจะมีกำลังที่เข้มแข็งที่มาจากพระเจ้าเยาวชนทั้งหลาย ข้อสองเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งทางด้านจิตใจก็คือฝันให้ไกล ไปให้ถึง วันนี้เรียนที่นี่ตั้งเป้าเลยว่าตั้งแต่มสาม สี่ ห้า หก จบมหกแล้วจะไปเรียนที่ไหน ตั้งไว้เลยครับอย่าไปรอถึงมหกนาทีสุดท้ายแล้วว่า mission คือที่สุดท้ายที่ที่ไม่มีใครอยากไป ไม่ใช่อย่างนั้น ตั้งเลย ตั้งเลยครับ เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านในฮีบรูบทที่สิบสามข้อห้าพระเจ้าจะไม่ละทิ้งเราพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดในชีวิตการยืนยันว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราด้วยความรักทำให้เรามั่นใจว่าเราไม่เคยอยู่โดดเดี่ยวเดียวเดียวผู้เดียวพระองค์ทรงประทานพระคุณให้เราทนได้อีกทั้งสติปัญญาให้รู้ว่าพระองค์ทรง ทำการอยู่และความเชื่อมั่นว่าพระคริสต์ทรงเห็นใจในความอ่อนแอของเราฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบห้า ให้มั่นใจเถิดว่า เมื่อเราวางใจในพระเจ้า ความอ่อนแอจะกลายเป็นความที่เข้มแข็ง ความอ่อนล้าจะกลายเป็นความอดทน ความพยายามก็จะกลายเป็นความสำเร็จ เรียนรู้ที่เข้มแข็ง จงเป็นคนช่างฝัน อย่างที่อาจารย์คริสต์ได้ เทศนาเมื่อคืนโยเซฟ มีความฝันและความฝันนั้นนำพาเขาไปถึงเป้าหมาย มันเป็นแผนการของพระเจ้าที่เราคาด ฝันไม่ถึงหรอกครับแต่เมื่อเราวางใจในพระเจ้าความฝันที่เราฝันตลอดทุกครั้งในชีวิตย่อมเกิดผลสำเร็จเสมอยาโคบมีความหวังในความฝันเช่นกัน ยาโคบฝัน ขณะที่นอนอยู่ในป่า เห็นบันไดทอดมาจากสวรรค์ทูตสวรรค์ขึ้นลง ปลายบันไดมีพระเจ้า มาหายาโคบบอกว่าเราคือพระเจ้าพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัค ฉะนั้นยาโคบเอ๋ยยาโคบเอ๋ยเราจะอยู่กับท่านและช่วยท่าน ถ้าเรามีความฝัน อย่าลืมให้พระเจ้าอยู่ในความฝันของเรา พระเจ้าจะอยู่กับเรา พระเจ้าจะช่วยเราตั้งเป้าหมาย เริ่มต้นใหม่พระคัมภีร์อิสยาห์แนะนำพวกเราทั้งหลายว่าจงแผ้วทางสำหรับประชาชนจงพูนและถมให้เป็นทางหลวงขึ้นเก็บหินทิ้งเสีย อิสยาห์บอกกับประชาชนอิสราเอลถนนเดินทางไปยังเยรูซาเล็มถนนเดินทางไปยังพระวิหารของพระเจ้าแผ้วทาง เกลี่ยทางขณะที่เราเรียนอยู่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคทิ้งให้หมดปัดกวาดให้หมดเจอก้อนหินทิ้งเจอปัญหา ต้องหลบ อะไรที่เป็นอุปสรรคถ่วงชีวิตของเราต้องทิ้งครับเยาวชนหนุ่มสาว ยาเสพติดเหรอ เป็นหินที่จะทำให้เราสะดุดลงทิ้ง บุหรี่เหรอเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องสะดุดลงทิ้ง การเที่ยวเหรอเป็นสิ่งที่ทำให้เราสะดุดต้องทิ้ง การเล่นเกมมากไปเหรอเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องสะดุดล้มต้องทิ้ง เพื่ออนาคตนั้นมันจะราบรื่นและก็ปลอดภัย อิสยาห์แนะนำ สุภาษิตก็แนะนำเหมือนกัน จงทำทางที่เท้าของเจ้าเดินไปอย่าให้ราบ ทำทางของเราให้ราบอย่าให้มันขรุขระ ชีวิตที่ราบรื่นคือชีวิตที่วางใจในพระเจ้าแม้ว่ามันจะขรุขระแค่ไหนพระเจ้าจะทำมันราบรื่นต่อไปได้ จงให้ตาของเจ้ามองตรงไปข้างหน้า ทางอยู่ตรงนี้มันลื่นมันราบแล้วเหลือแต่เรามองไปข้างหน้าแล้วก็เดินไป โดยที่พระเจ้าอยู่ข้างๆเรา เราก้าวตามพระองค์ ก้าวแรกนั้นสำคัญ ถูกไหมครับ ก้าวแรกนั้นสำคัญ แต่ก้าวที่สม่ำเสมอ สำคัญยิ่งกว่าครับเยาวชน เมื่อเราคิดเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างดีแล้ว แต่อย่าหยุดครับ คิดอยู่สม่ำเสมอทำอยู่สม่ำเสมออาจีนอาจีนสำคัญยิ่งกว่า ยอห์นบอกว่าเราบอกความจริงกับพวกเราว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดินและเปื่อยเน่าไปก็จะอยู่เป็นเมล็ดเดียวแต่ถ้าเปื่อยเน่าไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก ความหมายง่ายๆชีวิตของเราถ้าไม่เจอความเปื่อยเน่าไม่เจอปัญหาไม่เจออุปสรรคมันจะงอกงามขึ้นได้อย่างไร ดอกบัวกว่าที่มันจะสวยงามอยู่เหนือน้ำก็อยู่ใต้โคลนตมเจอความเหม็นเจอความสกปรกเจอน้ำที่ไม่สวยเจอน้ำที่ไม่ดี แต่เมื่อมันพ้นน้ำแล้วเป็นไงครับใครๆก็ต้องการและตัดน้ำไปยังวัดวาอารามนี่คือของสิ่งที่สวยงาม ชีวิตของพวกเราไม่ต่างอะไรกับดอกบัวหรอกครับ ให้คุณค่ากับตัวเองให้มาก อย่าหยามตัวเองอย่าดูถูกตัวเอง อย่ามองข้ามความเป็น ตัวตนของเรา โลกทั้งใบนี้มีคนนับพันๆล้านคนแต่ไม่มีใครสักคนที่เหมือนเราเราเป็นเราคนเดียว จงยืนอยู่เพื่อ พิสูจน์ว่า ในสถานการณ์ที่คับขันเราก็เป็นบุรุษคนหนึ่งที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ข้าว มันต้องเปื่อยเน่าก่อนถึงจะงอกขึ้น ชีวิตเรามันต้องโดนอะไรบ้างมันถึงจะเข้มแข็ง วันๆงอแงแบแต่มือพ่อแม่ วันๆลอกแต่เพื่อน แล้วเราจะเข้มแข็งได้อย่างไร ต้องทำด้วยตัวเองต้องฝึกด้วยตัวเอง พยายามและอดทน สดุดีเก้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งและข้อห้า บอกกับเราชัดเจนว่า คนที่อยู่ในที่กำบังของพระเจ้าคนที่อยู่ในร่มเงาของพระเจ้า เขาจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนก็คือความทุกข์ลำบากที่มาในยามค่ำคืน และไม่กลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันก็คือความลาบความความยากลำบากในเที่ยงวัน ถ้าคุณก้าวตามพระคริสต์ เราจะไม่กลัวอะไร เราจะไม่กลัวอะไรถ้าเราก้าวตามพระคริสต์อธิษฐานร่วมกัน สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในความรักพระเมตตาของพระองค์ เช้าวันนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอกำลังจากเบื้องบน ได้ทรงโปรดอวยพรทรงนำพวกเราทุกคน เมื่อเผชิญปัญหา ขอให้พระเจ้าช่วย เมื่อท้อถอยและหมดหวังโศกเศร้าเสียใจขอพระเจ้าเป็นที่กำบังและหนุนใจพวกเราทุกคน เมื่อเราขาดความพยายามและความอดทนขอพระเจ้าทรงโปรดค้ำจูของเราให้เรายืนขึ้นสู้ต่อดังเพลงนี้เราต้องก้าวต่อไปพระบิดาเจ้า ขอให้เยาวชนหนุ่มสาวทุกคนเรียนรู้ที่จะก้าวตามพระองค์ขอให้ครูบาอาจารย์พี่น้องสมาชิกทุกท่านเรียนรู้ที่จะสนิทใกล้ชิดกับพระองค์เพื่อเป็นต้นแบบและแบบอย่างแสงสว่างที่เยาวชนเดินต่อไปขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน